สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลบอมแล้วก็ช่องบอมคาร์ Channel นะครับเดี๋ยวนี้นะครับบอมจะพาทุกคนนะครับมาชม ฟอร์จูเนอร์ ลีดเดอร์ G นะครับบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันที่แต่งแบบจัดเต็มนะครับมากที่สุดเท่าที่เคยลงคลิปมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าคันนี้ตกแต่งแบบไหนอย่างไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญชมข้างหน้าตรงนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการแปลงหน้าแบบเป็น GR Sport นะครับมีโลโก้แก้วแล้วก็มีอักษรนูนคำว่า Fortuner นะครับแต่ว่าคันนี้มันพิเศษตรงที่ว่า จะมีการทำสีนะครับตรงชายตรงนี้แล้วก็เขี้ยวสีขาวแบบนี้นะครับเป็นสี ขาวมุกนะครับซึ่งเป็นสีคล้ายๆกับตัว GR Sport แท้ตัวล้านเก้าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ สังเกตว่าตรงตรงชายตรงนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับตรงเขี้ยวเป็นสีขาวมุกแล้วก็ขอบตรงซุ้มล้อตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกซึ่งทางลูกค้าเนี่ยได้สั่งการให้ให้ทางศูนย์เนี่ยครับมีการทำสีแบบเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับมีการใส่ ไฟหน้านะครับเป็นตัว ท็อปนะครับตัว แอล อี ดี แบบก้างปลานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับด้านข้างรถนะครับตรงนี้ นะครับก็จะมีการแหลบหลังคานะครับอ่าแหลบหลังคาแบบเป็นสี ดำนะครับอ่ามีการทำ อ่าตรงกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับดูตรงนี้เลยมือเปิดประตูก็จะเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับซึ่งเหมือนตัว GR Sport แท้เลยนะครับอ่าตัวล้านเก้าเนี่ยก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่าตรงนี้นะครับเสา A นะครับก็จะมีการแลบสติกเกอร์นะครับเป็นแบบสีดำเงาด้วยนะครับอ่า หลังจากนี้นะครับก็จะมีการใส่คิ้วกระจกโครเมียมด้วยนะครับรอบคันเลยซึ่งอ่าจะเหมือนตัว Legender แล้วก็ตัว GR Sport ด้วยนะครับมีการติดคิ้วโครเมียมใหม่นะครับอ่าปกติจะเป็นสีดำด้านนะตัว Leader G นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับอ่าเป็นแม็กลายสปอร์ตนะครับของ เอส เอส ดับเบิลยู นะครับอ่าพร้อมกับตัวยางโตโยด้วยเป็นยางเกรดตัวท็อปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับซีรีส์ยางก็อยู่ที่สองหกห้านะครับทับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับตัวนี้จะเป็นขอบยี่สิบนะเดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะมีการอ่าใส่ตัวชายล่างนะครับเป็นแบบ GR Sport นะ อ่าแบบนี้เลยสังเกตว่าจะมีเขี้ยวสี่จุดแบบนี้นะครับ อ่าพิเศษสุดๆนะครับก็จะมีการทำคาดเอวหรือว่าคาดท้ายเนี่ยเป็นแบบสีขาวมุกด้วยนะครับอ่าซึ่งแบบเหมือน GR Sport ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีการใส่โลโก้ GR Sport ตรงนี้ นะครับ <coughs> โอเคมีการติดตั้งโลโก้แก้วนะครับแบบนี้เลย โอเคแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวสปอยเลอร์ท้ายนะครับสังเกตว่าตัวเนี้ยด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบสีขาวนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบสีดำเงานะครับซึ่งเหมือนตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปจริงๆเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใด <coughs> ที่สนใจนะครับ ฟอร์จูนเนอร์ ลีดเดอร์ G นะครับแต่งเต็มแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า ติดต่อเซลล์บอมได้เลย หรือว่าจะทักมาที่เพจ Toyota เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็โคราชถูกใจ ย้ำอีกครั้งนะครับ Toyota เป็นภาษาอังกฤษโคราชถูกใจนะครับทักแชทเข้ามานะครับ ใครอยากแต่งแบบนี้นะครับ ใช้งบไม่ถึงล้านห้านะครับ ขับหล่อเหมือนตัวล้านเก้านะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ